สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีแยกเหรียญแท้เก๊เบื้องต้นให้เพื่อนดูกันนะครับ เรามาเริ่มกันจากที่เหรียญกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับถ้าหยิบมานะครับเพื่อนนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม เหรียญนะครับ1ขาดความคมชัด บางคนหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยแค่นี้ก็คมแล้วสิชัดแล้วสิเดี๋ยวเรามาส่องกล้องกันดูนะครับเพื่อน นี่นะครับเพื่อนเราจะแช่ไว้นะเห็นไหมครับเพื่อน อันนี้ก็เรียกว่ายังขาดความคมชัดอยู่แต่ถ้าเพื่อนสังเกตบอกว่าเอ้ยแค่นี้มันก็ชัดแล้วนี่แต่ยังคมชัดไม่พอนะครับเพื่อนจุดพิจารณาอย่างอื่นนะครับเพื่อนก็คือหน้าหลวงพ่อเนี่ยก็คือผิดเพี้ยนนะครับผิดเพี้ยนแล้วก็สภาพผิวของเหรียญนะครับเพื่อนถ้าเห็นตัวหนังสือเห็นไหมครับเพื่อนนี่อันนี้คือเหรียญไม่แท้นะครับเพื่อนตัวหนังสือเขาเรียกว่าจะลื่นๆนะครับขาดความคมชัดนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้จาก ศึกหรือจากการใช้งานนะครับอันนี้ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหรียญเก๊เขาทำไว้นะครับเพื่อนนี่นะฮะเราส่องให้ดูนะครับนี่เห็นไหม ตัวหนังสือจะลื่นๆนะครับขาดความคมชัดเม็ดไข่ปลาเห็นไหมจะบี้ๆแบนๆนะครับเพื่อนอันนี้ก็คือเบสิก นะครับในการส่องเหรียญพระเก๊นะครับเพื่อนเห็นไหมหูนะครับตรงหูเนี่ยเห็นไหมตรงกระหนกเนี่ยจะขาดธรรมชาตินะครับแล้วก็ส่วนด้านหลัง เหรียญนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราแช่ไว้ก่อน ชัดไหม เนี่ยเห็นไหมแช่ไว้นะครับเห็นไหม มันจะลื่นๆตื้นๆนะครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแท้กันนะครับสำหรับเหรียญสรงน้ำนะครับเพื่อนนี่นะครับ ขนาดผมยังไม่ลงกล้องนะครับเพื่อนเพื่อนจะเห็นความแตกต่างครับหน้าหนึ่งหน้า นะครับหน้าจะไม่เหมือนกันตัวหนังสือนะครับเพื่อนตัวหนังสือเนี่ยจะมีความคมชัดนะครับเห็นไหมเป็นแท่งๆเลยนะครับส่วนเม็ดไข่ปลารอบๆเนี่ย เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมมันจะนูนเด่นเป็นเม็ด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 ขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงอาสนะหรือที่นั่งของพระพรหมนะครับจะมีความคมชัดคล้ายๆขอบเหรียญบาทเหรียญ5อะไรพวกนี้ครับจะมีความคมชัดนะครับพระแท้ๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆเรียกว่าเขาจะมีการสร้างนะครับก็คือสร้างด้วยความคมชัดเพราะว่าเขาตั้งใจในการทำนะครับเพื่อนแต่เรามาดูด้านหลังนะครับนี่เห็นไหม หลังยัน10นะครับคมชัดลึกนะครับหูนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนิดนึงนะ นี่นะครับเราลงกล้องให้ชัดๆนะครับเพื่อนเห็นความคมชัดไหมครับ นี่เหรียญสรงน้ำนะครับเพื่อน